ตอนที่ ห้าสิบเก้า ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
แม้นักบวชในลัทธิพหาระซึ่งมีความเห็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนาก็ยังมีความพอใจในการเสด็จมาของพระองค์เพราะประการแรกพระองค์ไม่ทรงถือเป็นภัยต่อลัทธิทั้งหลายอีกประการหนึ่งนักบวชเหล่านั้นพอใจในการที่จะได้สนทนากับพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อเทียบเคียงความเห็นในลัทธิของตนและจากคำสอนของพระบรมศาสดาทำให้นักบวชในลัทธิต่างๆที่มีโอกาสได้สนทนากับพระองค์แล้วบังเกิดปัญญาเห็นทางที่ถูกต้องจนเลื่อมใสขอบรรพชาอุปสมบทให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่อง ส่วนพระราชาพิมพิสารทรงรู้สึกอยู่เสมอว่าการเสด็จมาของพระบรมศาสดานั้นเป็นลาภอัน ยิ่งใหญ่ของพระองค์เองและชาวราชคฤห์ทั้งหลายและเป็นเกียรติยศอันสูงส่งของนครที่พระศาสดาทางเหยียบพระบาทลงไปรอยพระมงคลบาทนั้นผ่านไปในที่แห่งใดแห่งนั้นย่อมมีรอยแห่งความดีตราตรึงอยู่ด้วยเมื่อฝนโปรยปรายลงในที่แห่งใดย่อมทำให้ที่นั่นชุ่มชื่นพฤกษาดาวันทั้งหลายที่ที่เหี่ยวแห้งจากการขาดน้ำก็เริ่มผลิตอกออกผลสร้างความสดชื่นบานสะพรั่งกันไปทั่วเช่นใดการเสด็จผ่านไปของพระบรมศาสดาก็เป็นเช่นนั้นพระองค์ทรงได้รับพระนามว่า สุคโตเพราะพระองค์เสด็จไปเพื่อความดีแก่คนทั้งหลายพระองค์เสด็จอุบัติขึ้นเพื่อประโยชน์แก่คน ยิ่งใหญ่ของพระองค์เองและชาวราชคฤห์ทั้งหลายและเป็นเกียรติยศอันสูงส่งของนครที่พระศาสดาทางเหยียบพระบาทลงไปรอยพระมงคลบาทนั้นผ่านไปในที่แห่งใดแห่งนั้นย่อมมีรอยแห่งความดีตราตรึงอยู่ด้วยเมื่อฝนโปรยปรายลงในที่แห่งใดย่อมทำให้ที่นั่นชุ่มชื่นพฤกษาดาวันทั้งหลายที่ที่เหี่ยวแห้งจากการขาดน้ำก็เริ่มผลิตอกออกผลสร้างความสดชื่นบานสะพรั่งกันไปทั่วเช่นใดการเสด็จผ่านไปของพระบรมศาสดาก็เป็นเช่นนั้นพระองค์ทรงได้รับพระนามว่า สุคโตเพราะพระองค์เสด็จไปเพื่อความดีแก่คนทั้งหลายพระองค์เสด็จอุบัติขึ้นเพื่อประโยชน์แก่คน ที่จะได้เฝ้าพระศาสดาฟังพระบรมพุทโธวาทอันไพเราะภิกษุนวกะบางรูปซึ่งบวชใหม่ไม่เคยได้เข้าเฝ้าสักยมุนีมาก่อนก็พลอยตื่นเต้นดีใจเป็นอันมากใครเลยจะไม่พอใจต้อนรับพระผู้ทรงเป็นมหาบุรุษผู้อยู่สูงสุดในโลกผู้ทรงอำนวยสุขแก่เหล่าประชาชนกันทุกทั่วล่า กลุ่มคนของพิมพิมานครอบครัวของท่านภูสนะและท่านพราหมณ์อสวาหะก็เช่นเดียวกันกับคนทั่วไปทั้งหลายที่ได้รู้ข่าวการเสด็จมาของพระบรมศาสดาด้วยความตื่นเต้นระทึกใจกันทุกคนคนเตรียมตัวเพื่อเข้าเฝ้าและฟังพระธรรมเทศนามีกิจใดที่ควรทำในระยะนั้นก็พยายามทำให้ เสร็จสิ้นหากไม่เสร็จจริงๆก็พักกิจนั้นไว้ก่อนไม่ยอมเสียโอกาสที่จะได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในที่สุดวันเวลาที่ทุกคนเฝ้ารอคอยก็มาถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จมาถึงเวฬุวนารามพระเจ้าพิมพิสารและเหล่าราษฎรทั้งหลายพากันเฝ้ารับเสด็จอย่างกับข้างพระสาวกผู้ใหญ่ตามเสด็จมากในครานี้เช่นพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระอานนท์พระมหากัสสปะพระศรีวลีนอกจากนี้ยังมีพระสาวกอีกหลายรูปที่จะทยอยเดินทางตามมาสมทบในภายหลังในตอนเย็นวันนั้นที่ธรรมสภาแห่งเวฬุวนารามกับข้างไปด้วยประชาชนผู้ สนใจฟังพระธรรมเทศนาพระพุทธองค์ทรงมองดูพุทธบริษัทด้วยสายพระเนตรอันเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้พระองค์ทรงเริ่มต้นพระธรรมเทศนาด้วยทรงเตือนให้พุทธบริษัทตั้งมั่นในศีลเว้นจากการระเบียดเบียนซึ่งกันและกันให้มีจิตใจมั่นคงสงบและให้มีปัญญาเห็นแจ้งทรงชี้ให้เห็นโทษของการมัวเมาหมกมุ่นพัวพันในวัตถุภายนอกกายกล่าวคือลาภสักการะต่างๆว่าเป็นอุปสรรคเป็นสิ่งบดบังไม่ให้ปัญญาเห็นธรรมได้ทรงเร่งเร้าให้พุทธบริษัทยึดถือพระธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเพราะหากผู้ใดปราศจากพระธรรมแล้วผู้นั้นจะ เต็มไปด้วยความร้อนอกร้อนใจกระวนกระวายจะมีแต่ความเดือดร้อนในสังคมหาความสงบสุขไม่ได้ทรงร้องขอให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าจงตั้งมั่นอยู่แต่ไรความสุจริตยุติธรรมหลังจากนั้นทรงแสดงพระธรรมเทศนาอันเกี่ยวข้องด้วยกันกับเรื่องสังสารวัฏเพื่อให้พุทธบริษัทเห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิดมีความในพอสังเขปว่า สังสารวัฏนี้ยาวยิ่งนักเบื้องต้นและเบื้องปลายไม่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลายผู้ใดอวิชชาเป็นเครื่องกำบังปัญญาจักษุมีตัณหาเป็นเครื่องพันผูกแล่นไปท่องเที่ยวไปหากจะนำเอาหญ้าและใบไม้ทั้งหมดจากชมพูทวีปมาผูกเป็น ฟ่อนเล็กฟ่อนใหญ่แล้วสมมติให้เป็นมารดาบ้างบิดาบ้างของคนคนหนึ่งต้นหญ้าและใบไม้ย่อมจะมีไม่เพียงพอให้นำมาแทนจำนวนของบุคคลที่เคยกำเนิดเกิดมาและท่องเที่ยวอยู่เพราะเหตุงั้นหรือนั่นก็เพราะว่าสังสารวัฏนี้ช่างยาวเหลือเกินบุคคลแต่ละคนต้องวงเวียนนอท่องเที่ยวอยู่เป็นเวลานานโดยที่อยู่ในระหว่างที่ท่องเที่ยวว่าอยู่นั้นต้องประสบกับทุกข์บ้างสุขบ้างสลับหมุนเวียนกันไปแต่ทุกนั้นจะมากกว่าสุขเพราะฉะนั้นจึงควรที่จะเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดทุกคนจึงสมควรที่จะเร่งรีบประพฤติตนให้ตั้งอยู่ในศีลธรรมเพื่อย่นย่อให้ สังสารวัฏนี้สั้นลงหลังจากนั้นพระพุทธองค์ทรงประกาศพระธรรมเทศนาอื่นอีกเป็นอเนกปริยายปรากฏแก่พุทธบริษัทเหมือนได้หงายของที่คว่ำอยู่เปิดของที่ปิดชี้ทางให้แก่ผู้ที่กำลังหลังทางส่องประทีปในที่มืดมิดให้คนมีจักษุได้เห็นภาพทุกคนในบริเวณนั้นต่างก็พากันรู้สึกชุ่มฉ่ำในหัวใจคล้ายกับได้ดื่มน้ำใสสะอาดที่เย็นฉ่ำในขณะที่คอกำลังแห้งผากจากความร้อนรนกระวนกระวายมาจากทุ่งกว้างที่มีแสงแดดอันร้อนระอุจนเป็นเวลาเย็นใกล้ค่ำซึ่งเป็นเวลาที่ทรงประทานพระโอวาทแก่ภิกษุสาวกทั้งหลายพระพุทธองค์ทรงปรารภลาภสักการะและชื่อ เสียงที่เข้ามาว่าเป็นอันตรายแก่การประพฤติพรหมจรรย์และกางกั้นไม่ให้บรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุทำลายคุณธรรมที่มีอยู่แล้วให้เสื่อมไป